คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอแนวทาง แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจากละออง channel ค่ะ สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชม แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้แอดก็มีแนวทางเด็ดๆ มานำเสนอกับ เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะ มาใหม่ล่าสุดนะคะ ท่านผู้ชม ก็แอดได้เบอร์โทรมาจากพี่ต่ายนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าเจ้าของสูตรก็ส่งตัวเลขมาให้พี่ต่ายนะคะ เจ้าของสูตรบอกว่าอยากจะมาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ เผื่อว่าจะโชคดีไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ก็เดินดีนะคะ ตั้งแต่ปี หกห้า มายังไม่เคยหลุดนะคะ ท่านผู้ชม งวดนี้ก็เลยอยากจะมาลงในช่องละออง channel นะคะ เดี๋ยวแอดก็จะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับคุณพี่เจ้าของสูตรนะคะ ตามแอดมาเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ คือวันนี้คุณพี่มีแนวทางมาแบ่งปันใช่ไหมคะ
ครับก็ทำเล่นๆเขาจะไม่ว่าเราเหรอ
โอ้ใครจะว่าคะถ้าถ้าสูตรเราปังแล้วไม่มีใครว่าค่ะ
ครับก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างครับ
อ๋อ
ปีหนึ่งก็ปี ปี ปีนี้ก็เข้าตลอดเลยครับ
อ๋อ
ตั้งแต่ตั้งแต่มกรามา
อ๋อ
ปีที่แล้ว ปีที่แล้วหลุดไปไปห้ารอบ
อ๋อ ค่ะ ก็ถือว่าเดินดีนะคะ
ครับก็ทำให้ญาติญาติพี่น้องคนเฒ่าคนแก่ซื้อกัน
โอ้เนาะพี่แต่ว่าเคยแบ่งปันมาก่อนไหมคะ
ครับ ไม่เคยครับ ไม่เคยที่ไหนเลยอะ
โอ้ยเปิดตัวงวดแรกที่ช่องละออง channel เนาะ
ครับเคยให้แต่สาวลับแลเขาเขาก็บอ้กว่า
โอ ย
เออเดี๋ยวพี่จะไปลงในกลุ่มกลุ่มของพี่ดูว่ามันจะเข้าไม่เข้า
ค่ะค่ะ
เขาก็เลยบอกว่า เออ ตัวเลขเข้าก็เลย เขาบอกว่ามีช่อง YouTube
อ๋อ ค่ะ
ครับ ก็คือให้ให้ให้ ให้พี่เขาไปสองสามงวดแล้วล่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ตัวเลขไม่หลายตัวเด้อตัวเลขไม่หลายตัวนะครับ มีแค่ไม่กี่หางเอง
โอ้ถ้าถ้าน้อยชุด เอฟ ซี ชอบค่ะ ค่ะพี่
ครับ
โอ้ยถ้า
ล่างล่างก็ล่างก็สองหางบนบนหางเดียวครับ
อ๋อ ค่ะ คือตั้งแต่
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ตั้งตั้งแต่ปีปีใหม่มาก็ยังไม่เคยหลุดเนาะ เดินดีมาตลอดเนาะ
ครับครับตั้งแต่ปีใหม่มาเลย
โอ้ยถ้าถ้าเดินดีแบบนี้รับรองดังแน่ๆค่ะพี่
<laughs> ยิ่งไม่เคยออกที่ไหนพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ คือตอนนี้แอดขออนุญาตอัดอัดคลิปเสียงนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี จะได้ฟังด้วยค่ะ
อ๋อได้ได้ได้ครับได้ครับ
ค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่า เอฟ ซี จะได้ได้ฟังเสียงเจ้าของสูตรไปด้วยกันเลยค่ะ เพราะว่าเลขมีที่มาเนาะ
ครับ
มีเจ้าของสูตรค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ แอดพร้อม
เอาเลยไหมครับ
ค่ะ แอดพร้อมแล้วค่ะ
ถูกผิดก็ไม่ว่ากันเนาะ
ผิดถูกไม่ว่ากันค่ะพี่เนาะ
ครับพอพอพอแบ่งปันให้ญาติพี่น้อง
ค่ะค่ะ โอ้ ก็ถือว่า
บนนะครับบน
วิ่งวิ่ง
บนวิ่งเก้านะครับบน
วิ่งบนเนาะ
ครับ
วิ่งบน เก้าเม็ดเดียวใช่ไหมคะ
ครับเก้าเม็ดเดียวครับ
ค่ะ
จับคู่นะครับ
ค่ะ จับคู่ค่ะ
เก้าศูนย์ครับ
จับคู่เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าแค่นั้นนะครับ
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าตัวกลับเนาะ
ครับผม
โอ้น้อยชุดดีค่ะ เอฟ ซี ชอบแน่ๆค่ะ เพราะว่าไม่ต้องเลือกเยอะ
ครับตัว ตัวเดียวเม็ดเดียวนะครับเอาสามตัวได้ไหม
ตัวเดียวเม็ดเดียว ค่ะ เอาค่ะ
สามตัวนะครับ หนึ่ง สี่เก้า
หนึ่ง สี่เก้าค่ะ
สามศูนย์เก้าครับ
สามศูนย์เก้าค่ะ
แปดห้าเก้าครับ
แปดห้าเก้าค่ะ
ครับแค่นั้นแหละ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เน้นตัวไหนคะ
เห็นเออ ชอบสามศูนย์เก้านะครับ
สามศูนย์เก้าเนาะ
ครับผมแล้วก็แปดห้าเก้านะครับ
แปดห้าเก้า ค่ะ
ครับผม
ล่างมีไหมคะ
เอาเลขล่างนะครับตัวไปล่างล่าง
วิ่งล่างเนาะ
ครับล่าง ล่างวิ่งหกครับ
วิ่ง ล่างวิ่งหก
ครับผม
ค่ะ วิ่งหกเม็ดเดียวเนาะ
ครับหกเม็ดเดียว
ค่ะ จับคู่ค่ะ
จับคู่หกศูนย์แล้วก็หกหนึ่งแค่นี้แหละครับ
หกศูนย์และก็หกหนึ่ง
ครับผม
ค่ะ ไปกลับด้วยเนาะ ให้กลับด้วยเนาะพี่เนาะ
ครับ <laughs> ทำใจผมจะซื้อ ยังไงก็หกกับเก้าแล้วครับฝากฝากฝากว่า อาจจะกลับหัวตัวเดียวกันก็ได้
โอ้ ค่ะ เราก็อันนี้คือตัวกันคือเก้าหนึ่งด้วยเนาะ เผื่อว่ามันจะมาตัวกลับ
ครับ ครับลองดูเพิ่งเพิ่งเพิ่งครั้งแรกนะครับในชีวิต
อ๋อ <laughs> ครั้งครั้งแรกที่ได้ลงช่อง YouTube เนาะพี่เนาะอาจจะตื่นเต้นไปหน่อยเนาะ
ครับละออง channel ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับละออง channel ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ละออง channel ใช่ไหมครับ
แอดละอองค่ะละออง
อ๋อ
channel ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับ อ๋อครับพอดีจะได้ติดตามพอดีเราจะตามดูหวยตัวเอง <laughs>
ค่ะค่ะใช่ค่ะโอ้ยถ้าถ้าเลขเข้านะปังแน่ๆค่ะพี่ถ้าเดินดีนะดังพี่ดังแน่ๆค่ะ
ครับลองดูครับถ้าถูกผิดก็ไม่ว่ากันเนาะ
ค่ะค่ะคืองวดงวดก่อนก็เข้าตัวไหนคะงวดก่อน
เข้าเข้าหนึ่งเก้าครับเข้าตรงๆเลย
โอ้หนึ่งเก้าตรงๆเลยเนาะ
ให้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ครับ
ค่ะค่ะ
ก็ ก็ให้ก็ให้ไอ้สาวลับแลไปเขาก็บอกว่าเขามีช่องเขาก็เลยลงอะไรล่ะ
อ๋อ
ไม่รู้ไปลงอะไรก็ไม่รู้
อ๋อแกก็ไลน์แกนั่นแหละจ้ะกลุ่มไลน์แก
ผมก็เลยบอกเอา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 ไปลองดูครับถูกหรือผิดก็ไม่ว่ากันเขาก็เลยบอกเออเห็นเงินดีเดี๋ยวจะแนะนำให้นะว่างั้นเขาก็เลยแบบไม่น่าอายเขานะพี่
อ๋อ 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 โอ้ไม่ไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยค่ะเพราะว่าทุกคนก็อยากจะโชคดีกันทั้งนั้นค่ะเพราะว่าชอบเรื่องตัวเลขค่ะผิดถูกไม่ว่ากันค่ะ
ขอให้โชคดีนะครับขอให้รวยๆงวดนี้
อ๋อค่ะ
ถ้า ถ้าสามตัวถ้าสามตัวแตกก็แตกแน่
อ๋อ
สามตัวก็จะสามตัวก็จะเข้าบ่อยอยู่นะครับ
งุ อ๋อเข้าสามตัวบ่อยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่โต๊ดก็ ครับไม่โต๊ดก็ตรงนะ
อ๋อค่ะค่ะ
แต่สองตัวตรงนี่มาแม่นๆเลยถ้ามันเข้าหลุดคือหลุดเข้าคือเข้าเลยเหรอครับ
อ๋อ ค่ะงวดนี้มั่นใจใช่ไหมคะ
ครับมั่นใจอยู่ครับ
อ๋องวดนี้มั่นใจเนาะ
ครับไอ้จะลงออกออกสู่ YouTube เลยใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแอดถ่ายเสร็จแอดก็จะตัดต่อคลิปอยู่ค่ะ เดี๋ยวลงวันนี้แหละค่ะรอติดตามได้เลยค่ะวันนี้เพราะว่าวันนี้ก็อัดไปสามสี่เจ้าแล้วค่ะก็ต้องทำไปทีละเจ้าค่ะ
อ๋อเหรอครับ ครับอ๋อขอบคุณมากแล้วก็ได้แบ่งปันพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ผม
วัน
พูดไม่ค่อยเก่งเพิ่ง
วันนี้ อ๋อไม่เป็นไรค่ะเนาะเพราะว่าครั้งแรกก็แบบนี้แหละค่ะถ้าคุณพี่เพราะว่าเราก็อาจจะตื่นเต้นไปหน่อยเนาะ
ครับ
<laughs> ค่ะไม่
<laughs> ขอให้หวยถูกหวยมาเนาะ
อุ้ยถ้ามานะดังแน่ๆดังทั่วโลกเลยแหละพี่ถ้าถ้าถ้าสูตรเดินดีจริงค่ะ
คนคนดูเยอะเหรอครับช่วงเนี้ย
ก็มี เอฟ ซี ติดตามสองแสนกว่าแล้วค่ะแต่ว่าบางครั้งการการดูก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าคนติดตามจะเยอะกว่าค่ะ
โอ้ ยอด ยอดยอดไลค์เยอะยอดแชร์เยอะคนติดตามก็เยอะเออเดี๋ยวจะติดตามให้นะครับ
คนติด อ๋อค่ะค่ะก็ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามค่ะ
ละออง Channel
ค่ะละออง Channel ค่ะ
ครับเดี๋ยวจะกดติดตามวันนี้แหละละออง Channel
ค่ะงวดแรกของคุณพี่ก็ขอให้เข้าปังๆรวยๆยกช่องไปเลยนะคะจะได้ดังๆทั่วโลกนะคะ
ครับใช่สาธุสาธุขอให้พี่น้อง
ค่ะ
ร่ำร่ำรวยๆถูกหวยไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ วันนี้แอดก็ขอบคุณคุณพี่มากๆนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้กับ เอฟ ซี ช่องละออง channel นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ